สวัสดีครับทุกคน ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ วันนี้นะครับบ้านผมฝนตกนะครับ ช่วงบ่ายนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนาข้าวแปลงที่เพิ่นใช้รถนะครับ ใช้รถปักดำนะครับทุกคน นี่ครับ แปลงนี้นะครับ ผมเคยลงคลิปมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ทุกคน นี่ครับ หนึ่งคลิป คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูต้นข้าวนะครับ นี่ครับ ผมมาลงรอบแรกนะครับ ทุกคน มีแต่หญ้านะครับ เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วเกิดปัญหาข้าวไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าหญ้าไม่ตายนะครับ การฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ทุกคน อันตรายมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปฉีดนะครับ ผมว่าอย่าไปใช้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ทุกคน จะดีมากเลยนะครับ สารเคมีอันตรายนะครับ ต้นข้าวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นข้าวที่เขาตัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ซูมดูใกล้ๆ ไปเลย ชัดๆ เลยนะครับ นี่ครับ ตัดนะครับ ตัดอะไรนะครับ รู้ไหม ตัดดอกหญ้านะครับ ทุกคน มันมีดอกหญ้านะครับ เขาก็เลยตัด ตัดให้หญ้ามันตายนะครับ แล้วก็ข้าวก็ขึ้น ใครเจอปัญหานาข้าวหญ้าเยอะนะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นบ่ครับ นี่ กองเขานะครับ แปลงนี่ผมมาลงคลิป โอ้โห ดูไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ หญ้าเพียบนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี่นะครับ ข้าวขึ้นสูงแล้วนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียนะครับ ทุกคน ข้อเสียก็คือ แปลงนี้ครับ เจ้าของนาเขาตัดช้าไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ถามจริงๆ นะครับ ต้องตัดเร็วกว่านี้ ตัดเร็วกว่านี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อให้ข้าวแตกกอนะครับ ข้าวปักดำได้เป็นเดือนแล้วนะครับ นี่ใช้รถปักดำหยอดเอานะครับ เป็นด้ายหยอดนะครับ แล้วต้นข้าวก็แก่แล้วนะครับ ไม่แตกกอนะครับ ทุกคน นี่ครับ เห็นบ่ครับ ไม่แตกกอนะครับ ผมขอบอกไว้นะครับ ใครที่ใช้รถหยอดนะครับ หรือหว่านนะครับ แล้วเจอปัญหา ข้าวนี่ครับ ไม่ขึ้น หญ้าขึ้น ที่จริงนะครับ ภายใน 1 เดือนนะครับ 1 เดือนนี่ คันข้าวบ่ขึ้นแล้วมันจะหญ้าขึ้น ตัดไปเลยนะครับ ตัดอ่อนๆ ไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้ต้นข้าวมันแก่นะครับ ถ้าต้นข้าวมันแก่นะครับ เราตัดไปแล้ว ข้าวไม่แตกกอนะครับ เห็นไหมครับ ไม่แตกกอนะครับ มันก็เหลือสี่ห้าต้น สองต้น สามต้นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ต้นเดียว เห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่แตกกอนะครับ เห็นไหมครับ ที่จริงนะครับ ข้าวแตกกอนะครับ มันจะแตกแต่ตอนต้นอ่อนๆ นะครับ ถ้าแก่แล้วก็จะไม่แตกกอนะครับ นี่ครับ ที่จริงก็เขียวนะครับ ใส่ปุ๋ยไป แต่ว่าไม่แตกกอ มีข้อดีข้อเสียนะครับ การตัดใบข้าวนะครับ ใครตัดถูกช่วงนะครับ ข้าวก็จะแตกกอ ถ้าตัดไม่ถูกข้าวก็ไม่แตกกอนะครับ นี่ครับ ต้นข้าวเก่านะครับ ตามปกตินะครับ เปรียบเทียบนะครับ ผมจะยกตัวอย่างครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ ตามที่จริงครับ มันจะมีกี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ แปด เก้านะครับ 10 นะครับ ตามจริงมี 10 ต้นนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือแค่แปดต้นนะครับ ลดลง ที่เหลือไม่ขึ้นนะครับ ตาย เขาตัดไปแล้วมันก็ตายก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นทุกต้นนะครับ ทุกคน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ บางครั้งเราตัดออกมา มันไม่สมบูรณ์ เห็นไหม แทนที่นะครับ ต้นนี้มันจะใหญ่ มันจะโตสูง เท่าขาโอ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เท่าขาแล้วเนี่ย ต้นนี้เห็นไหมครับ มันแตกใหม่นี่ครับ ก็ต้องแตกใบออกมานะครับ ให้ใบหลายที่สุดนะครับ ต้นข้าว ถึงจะงามนะครับ ถ้าต้นข้าวใบไม่เยอะนะครับ ก็ต้นใบข้าวนี่ครับ นี่ครับ สำคัญนะครับ สำคัญเพราะอะไร ไว้รับแสงแดดนะครับ นี่ เอาไว้ดูดกินปุ๋ยนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยไป ใบข้าวก็จะเป็นตัวดูดนะครับ นี่ดูดกินนะครับ การที่เราตัดนะครับ รากก็จะน้อยลงนะครับ รากก็จะหยุดชะงัก ไม่เจริญเติบโตนะครับ ทุกคน เปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวต้นข้าวของผมเห็นไหมครับ ที่ผมเคยลงคลิปต้นข้าวของผม เดี๋ยวผมจะให้ลงให้ดูซ้ำตอนท้ายนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ทุกคน อาจจะเป็นคลิปเก่าของผม แต่เป็นนาข้าวของผมนะครับ ที่ผมลงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นเดียวไม่แตกกอ ของผมต้นเดียวแตกกอสองสามต้น สี่ห้าต้นนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ การทำนาข้าว ทำเกษตร เกษตรนาข้าวนะครับ ใครทำดีนะครับ เอาใจใส่ได้ผลผลิต ได้กำไร กำไรก็คือขายข้าวนะครับ ทุกคน หักต้นทุนออกทุกอย่างแล้วครับ บวกลบคูณหาร ก็ได้เป็นกำไรนะครับ อาจจะได้น้อยนะครับ แต่ก็เป็นกำไรก็ยังดีครับ ดีกว่าเราเอาเงินมาลงทุนซื้อของขายขาดทุนก็มีนะครับ นะครับ ตอนเย็นนะครับทุกคน ฝนตกครึ้มมาแล้วโน่นครับ เอ้ย อีสานตอนบนตกดีมากเลยครับ ฝนนะครับ น้ำนี้นะครับ มาจากน้ำฝนส่วนหนึ่งครับ มาจากน้ำคลองชลประทานอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับ หรือน้ำห้วยน้ำหนองตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ถ้าจะเอาแต่น้ำฝนอย่างเดียว ผมว่าไม่เยอะขนาดนี้นะครับทุกคน มาจากน้ำคลองชลประทานนะครับ นี่คลองชลประทานอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ นี่ครับ ตรงรถผมจอดนี่ครับ นี่ครับ นี่คือนาข้าวนะครับ นาข้าวที่ตัดต้นข้าวนะครับ อันนี้ตัดต้นเลยครับ ไม่ได้ตัดใบ นี่ครับ ก็คือตัดสูง สูงเกินนะครับ สูงเกินก็ไม่ดี นี่ครับ อันนี้นะครับ คือนาหว่าน นาหว่านนี้ก็เจอปัญหาหญ้านะครับทุกคน ถามว่ามีหญ้าไม่มีนะครับ บางคนคิดว่า โอ้ ข้าวเขียวงาม ที่จริงเกิดหญ้านะครับ หญ้าอะไรครับ หญ้าใบข้าวนะครับทุกคน นี่คือดอกหญ้าใบข้าวนะครับ คล้ายๆ ใบข้าวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ หญ้าใบข้าวเป็นแบบไหน นี่เลยครับ หญ้าใบข้าว เห็นบ่ครับ นี่เก็บเกี่ยวพร้อมกันกับข้าวนะครับ นี่ลำต้นเป็นแบบนี้ แถวบ้านผมเยอะ โอ้ย เพียบเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่คือหญ้าใบข้าว เกิดนำกันกับข้าวนะครับ นี่ครับ หลายครับ นี่ดูในกล้องนะครับ ที่ผมถ่ายวิดีโอนี่ อาจจะมองบ่เห็นนะครับ อาจจะเขียวเหมือนข้าว แต่ว่ามันดูด้วยตาเปล่านะครับ จริง ในสถานที่จริงนี่เยอะมากเลยนะครับทุกคน เพียบเลยนะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ เป็นคลิปช่วงตอนเย็นนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับคลองชลประทาน ติดกันเลย นี่ก็เป็นคลองนะครับคลองน้ำ ก็ไหลไปจากเขื่อนนะครับทุกคนเป็นเขื่อน น้ำอูนนะครับ เขื่อนน้ำอูนอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอพังโคนนะครับ ทุกคนนี่เขื่อนนี่ครับ น้ำเขื่อนก็ไหลไปนี่ก็ผ่าน เข้าไปที่นาผมนะครับ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน หลังจากที่ผมลงคลิปนาข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ถนน ตามชนบทบ้านผมนะครับ เป็นทางลูกรังนะครับทุกคนนี่ไหมครับน้ำโอ้โห รถป้ายแดงมาไม่ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถนนนี้เป็นของชลประทานนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับที่ผม เดินทาง ไปซื้อของ ก็แบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นทางลูกรังครับ ทางเข้าหมู่บ้านก็เป็นทางลูกรังครับ ทุกคนนี่ ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ทางลูกรังนะครับ ยามค่ำคืนก็มีแต่ป่านะครับ ทุกคนนะครับ อาจจะไม่ได้เจริญเหมือนในตัวอำเภอนะครับ ในอำเภออาจจะมีไฟแสงสีสว่างครับ แต่กลางคืนมานะครับ ตามถนนเส้นทางนี้นะครับ มืดมิดเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ ตรงนี้มืดมากเลย ตอนกลางวันนะครับ มาอยู่แถวนี้มาไม่ได้ครับ ยุงเยอะนะครับ ทุกคนยุงโอ้ เยอะมากๆครับ หน้าฝน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับที่พักนะครับ ถนนแคบนะครับ ทุกคน ถ้าสวนทางกันมานี่ลำบากนะครับ นี่ทางไป ที่นานะครับ ทางไปไร่ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคลองชลประทานนะครับ ไหลเข้าไปที่นาผมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ไหลเข้าไปนู่นเลยนะครับ ตามคลองนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ไหลลงห้วยนะครับ นี่นะครับ นาข้าว สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรปุ๋ยนะครับ ว่าผมใส่ปุ๋ยสูตรอะไร นี่เลยครับ ผมใส่ปุ๋ยกระสอบสีขาวสูตร 16 16 8 นะครับ นี่ครับ ผมใส่สูตรนี้ครับ 16 16 8 บวก 9 ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ สูตรแตกกอนะครับ แล้วก็ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่น้อยๆนะครับ นี่ครับ ใส่เทน้อย แล้วก็ผสมกับปุ๋ยยูเรียนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยยูเรีย กระสอบสีไหน นี่ครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรีย นี่ครับ ยูเรียไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ต้องใส่ทีละน้อยๆนะครับ นี่ครับ ที่ผมลงคลิปนะครับ ใส่บ่อยๆ 3-4 ครั้ง ผมไม่ได้ใส่เยอะครับ เหลือตั้งเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย เหลือครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูนาข้าวผมนะครับ นี่ครับ ผมใส่อันนี้ครับ กับปุ๋ยขี้งัวนะครับ อันนี้ใส่ได้ถึงต้นแก่เต็มที่ก็ใส่ได้นะครับ แต่ใส่น้อยๆนะครับ ผมเลือกใส่น้อยนะครับ แต่ผมใส่ทีๆนะครับ ใส่บ่อยนะครับ วันนี้จะพาไปดูต้นข้าวนะครับ เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับ ทุกคน นี่ครับ นะครับ ก็จะพาเดินไปดูนาข้าวนะครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ถนนเปียกนี่ครับ ตกทั้งคืนเลยนะครับ ตกตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ จนถึงสว่างเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้พามาดูนาข้าว นี่เป็นนาข้าวของผมนะครับ สีเขียวนะครับ เขียวปุ๊ดเลยครับ ต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆก็กำลังจะแตกกอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นาข้าวของผม นี่ครับ ต้นเล็กๆ นี่ครับ พาทุกคนมาดูใกล้ๆนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แตกกอแล้วนะครับทุกคน นี้ผมปักดำใส่นะครับ ผมเอามาซ่อมแซมนะครับ ปักดำ นี่ครับ ปักดำใหม่ต้นเดียวนะครับ แตกกอออกมาครับ มี1 2 3 4 4 5ต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็แตกกอนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีอยู่สามต้น นี่ครับ ที่จริงเขาว่าใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ คน ผู้เฒ่านะครับ คนแก่มีอายุแล้วเขาจะบอกว่า ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะมันจะสูงนะครับ ที่จริงนะครับ ผมว่ามันไม่สูงครับ อันนี้เป็นแปลงทดลองผมนะครับ ผมจะทดลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่าผมใส่ปุ๋ย เรื่อยๆนะครับ มันจะสูงขึ้นหรือว่ามันจะแตกกอนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆทุกคนคอยติดตาม ดูเลยนะครับ นี่ครับ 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 ต้นนี้ก็แตกกอนะครับ อันนี้พวกนี้เป็นต้นเล็กๆนะครับ นี่ครับ กำลังแตกกอ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ผมเอามาใส่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แตกกอออกมาเลยนะครับ นี่ ต้นข้าวที่สมบูรณ์แบบก็ แบบนี้นะครับ นี่ครับ สัญญามีไหม ก็มีนะครับทุกคน นี่ หญ้านี่นะครับ ก็เหยียบใส่โคลนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเวลา ถอนหญ้านะครับ นี่ครับ นี่ดอกหญ้าก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหญ้า หญ้าเยอะมากเลยนะครับ แต่หญ้าพวกนี้เป็นดอกมันก็ตายนะครับ นี่ครับ อายุไม่ค่อยยืนยาว แต่ละถ้าเราถอนออกก็ดีนะครับ เพราะว่าปีหน้ามันก็จะไม่ได้แพร่พันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ ตัวไหนต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มันก็ติดนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นหญ้านะครับ ต้นหญ้าขึ้นกับข้าวนะครับ นี่ครับ ไหมครับ นี่ ต้องถอนออกนะครับ นี่ครับ ต้องเอาออก เพราะว่ามันจะมาแย่งอาหาร ปุ๋ยเรานะครับ ที่เราใส่ในต้นข้าวนะครับ นี่ครับ ผมใส่ครั้งแรก <coughs> ไม่ค่อยเขียวนะครับ ครั้งสองก็ไม่ค่อยเขียว ผมมาใส่ครั้งที่สามนี้ครับ ก็ เริ่มเปลี่ยนสีนี่ครับแตกกอนะครับ ปุ๋ยนะครับก็คือสูตรที่ผมใส่นั่นแหละครับ ที่ผม ลง ต้นคลิปนะครับ นี่ครับ พามาเดินดูฝั่งนี้นะครับทุกคน นาข้าวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ตรงที่ผมมา ปักดำใหม่นะครับ ก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งต้นเล็กๆพวกนี้ก็ขึ้นทีหลังครับ ก็กำลัง ขยายแตกกอ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ข้าวแตกกอก็คือลำต้นมันจะใหญ่นะครับจะแบนๆนะครับเห็นไหมครับ นี่คือข้าวที่ แตกกอนี่ครับจะเป็นแบนนะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ข้าวจะงาม ก็อยู่ที่ดินด้วยนะครับ ดินดีนะครับ นี่ครับต้นข้าวของผมนี่ครับ ตัวนี้ก็แตกนะครับแตกกอขยาย ออกมาเรื่อยๆนะครับผมคิดว่านะครับนี่ครับ อันนี้ขี้งัวของผมเอามาใส่ครับที่ผมลงคลิป นี่ครับ เพราะว่าขี้งัวเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ในดินนะครับต้องการ อินทรีย์นะครับปุ๋ยหมัก นะครับเราจะใช้เคมีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่า จะทำให้ สิ้นเปลืองเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรา จะใช้เคมีอย่างเดียวนะครับเคมีก็แพง เราต้องใส่ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ด้วยนะครับจะดีมากเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับก็เอามาใส่นะครับ ข้าวก็จะได้แตกกอ ดีนะครับนี่เหมือนข้าวของผมนะครับแตกกอนะครับ นี่ก็เป็นแปลงเดิมนะครับ แปลงที่ผมเคยลงคลิปให้ดูทุกวันนะครับ ข้าวแปลงนี้ลงบ่อยนะครับ ของผมนี่ครับ อันนี้ดินหลวมมากเลยครับ ดินไม่แข็ง ถ้าดินแข็งๆ นี่ต้องใส่น้ำเยอะๆ นะครับ ถึงจะใส่ปุ๋ย ถ้าดินแข็งมาก รากข้าวต้นข้าวมันก็จะไม่เดินนะครับ ทีนี้ทำให้ปุ๋ยขึ้นกินใบได้นะครับ ของผมดินหลวมนะครับ รากข้าวเดินสบายนะครับ ข้าวก็ขึ้นเร็วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้าวเหนียวนะครับ ว่าต้นมันจะแบน แบนๆ เหมือนต้นข้าวเจ้าไหมนะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ